ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เราได้รับมา แต่มันเกิดจากการที่เรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทุกคนคะ ครั้งแล้วครั้งเล่าที่คุณตั้งเป้าหมายกับชีวิตไว้ว่า คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อทำให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้น บางคนทำได้ตามที่ตั้งไว้ บางคนทำได้เพียงบางส่วน บางคนล้มเลิกในระหว่างทาง บางคนกลับพ่ายแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะไม่มีทางเกิดขึ้น ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาจริงจังกับการทำมันสักที ดังนั้นให้คุณสัญญากับตัวเองว่าในปี 2025 นี้ คุณจะตั้งใจเอาจริงกับชีวิต คุณจะพยายามเปลี่ยนชีวิตของคุณด้วยการเปลี่ยนนิสัยใหม่ จงทำ10 ข้อต่อไปนี้ ที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้น เปลี่ยนชีวิตคุณให้เป็นคนใหม่ ที่แตกต่างจากตัวคุณเองในปีที่ผ่านๆมา แล้วคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจค่ะ ข้อที่ 1 คุณต้องสร้างเป้าหมายในชีวิตว่า คุณต้องการอะไรในชีวิตกันแน่ เพราะถ้าคุณไม่ตั้งเป้าหมาย คุณจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วชีวิตคุณจะดำเนินไปในรูปแบบไหน เพื่อที่คุณจะได้รู้จักกับตัวเองให้มากขึ้น รู้ใจในสิ่งที่คุณอยากทำมากขึ้น รู้ในสิ่งที่คุณอยากจะไป ในที่ที่คุณอยากจะไป ในชีวิตแบบที่ตัวคุณเองต้องการ ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ใช้ชีวิตจิตใจของคุณในแต่ละวัน ให้ตอบสนองต่อเป้าหมายนั้น ไม่ใช่ตั้งลอยๆ ไม่ใช่คิดว่าฉันอยากรวย ไม่ใช่คิดว่าฉันอยากมีบ้าน ไม่ใช่คิดแค่ฉันอยากมีรถ ระบุไปเลยว่าคำว่าอยากรวยของคุณคือมีเงินเท่าไหร่ เดือนหนึ่งต้องหาเท่าไหร่ อยากมีรถแบบไหน สีอะไร ทุกอย่างจะต้องชัดเจน เพราะที่ผ่านมาคุณเลื่อนลอยแบบนี้ไงคะ ชีวิตก็เลยยังไม่เป็นตามที่ตั้งหวังเอาไว้สักที ดังนั้นคุณต้องตั้งเป้าหมาย มันคอยเช็คลิสต์ แก้ไขปรับเปลี่ยนใหม่เรื่อยๆ เพื่อออกแบบชีวิตของคุณให้ดีขึ้นกว่าเดิมให้ได้ ข้อที่ 2 คุณต้องตื่นให้เช้าขึ้น มันเป็นสิ่งที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองที่ดีมากๆ มันถือเป็นเรื่องที่ราบเรียบ แต่หลายคนก็กลับทำไม่ได้ เป็นเรื่องที่ใช้ในการปราบเซียนเลยก็ว่าได้ การเข้านอนและการตื่นเช้า การเข้านอนตรงเวลาสม่ำเสมอในทุกวันจะทำให้คุณตื่นแต่เช้าได้ นอกจากคุณจะได้รับความสดชื่นจากอากาศในช่วงเช้าแล้ว มันยังช่วยปรับสมดุลของนาฬิกาชีวิตของคุณไม่ให้รวน ไม่ให้ร่างกายของคุณเกิดความเครียด หรือมีความผิดปกติจากฮอร์โมนใดๆในร่างกาย มันจะทำให้คุณมีเวลาที่จะสร้างความจำ ทำให้ระบบเผาผลาญของคุณดี และคุณยังมีเวลาได้ใช้ชีวิตในช่วงเช้า เพื่อสร้างหรือทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์มากขึ้น ถ้าคุณยังเริ่มไม่ได้ คุณเริ่มให้ไวขึ้นสัก 15 หรือ 20 นาที ยกตัวอย่างเช่น ถ้าปีที่ผ่านมาคุณเคยนอนตื่น 7 โมงเช้าในทุกๆวัน คุณก็แค่ขยับขึ้นมาเปลี่ยนใหม่ ว่าคุณจะตื่นให้ไวขึ้นครึ่งชั่วโมง คุณก็ขยับขึ้นมาเป็นตื่น 6 โมงครึ่ง แต่ถ้าใครที่เคยตื่น 6 โมงครึ่งอยู่แล้ว คุณก็ขยับขึ้นมาเป็นตื่น 6 โมงตรงอย่างนี้เป็นต้น ครึ่งชั่วโมงที่คุณตื่นไวขึ้นนั้น คุณอาจจะใช้ทำในการฟังพอดแคสต์ คุณอาจจะใช้ในการทำสมาธิ หรือคุณจะกระโดดตบออกกำลังกายในแบบที่คุณถนัด จงใช้ช่วงเวลาครึ่งชั่วโมงนั้นของทุกๆวัน สร้างคุณค่าให้กับชีวิตของคุณ เพราะถ้าคุณใช้ชีวิตแบบเดิมๆ มันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ ข้อที่ 3 ตัดสินใจและลงมือทำในสิ่งนั้นทันที หลายคนพลาด มัวแต่โอ้เอ้กว่าจะทำอะไรได้สักอย่าง เวลาก็ผ่านพ้นไป ถ้าคุณจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่ เปลี่ยนคำว่าเดี๋ยวก่อน ให้เป็นทำเดี๋ยวนี้ให้ได้เลยค่ะ หลายคนเคยชินกับคำพูดที่ว่าเดี๋ยวค่อยทำก็ได้นา ยกตัวอย่างเช่นเรื่องง่ายๆในชีวิตประจำวันของคุณ การเก็บที่นอน การล้างจาน การจัดบ้าน การทำความสะอาด การออกกำลังกาย หรือแม้กระทั่งการสะสางงานในหน้าที่ หากคุณไม่เริ่มต้นเปลี่ยนแปลง ไม่เปลี่ยนคำว่าเดี๋ยวก่อนมาเป็นคำว่าเดี๋ยวนี้ คุณก็จะเกิดนิสัยเดิม เกิดความเคยชินเดิมๆ ที่มันติดตัวคุณมา และมันจะติดตัวคุณตลอดไป เมื่ออายุมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงนี้ก็ยิ่งจะยากขึ้นไปอีก ดังนั้นใช้โอกาสนี้ค่ะ ไหนๆจะเปลี่ยนชีวิตแล้ว ก็เปลี่ยนนิสัยไปเลย ข้อที่ 4 คุณต้องอยู่กับปัจจุบัน เป็นคำยอดฮิตของคนยุคนี้ที่พูดง่ายแต่ทำได้ค่อนข้างยาก แต่ถ้าคุณทำได้เป็นเรื่องที่ดีและเป็นเรื่องที่ต้องทำ เพราะในหนึ่งวันของมนุษย์มีความคิดปรุงแต่งในหัวไม่ต่ำกว่า 5-6 หมื่นเรื่อง ปรุงแต่งเรื่องนี้จบ เรื่องใหม่ก็เกิดวนๆในหัว ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีที่สิ้นสุด วันวันหนึ่งคิดวนอยู่แต่เรื่องเดิมๆ ชีวิตก็เลยเป็นทุกข์ หาความสุขได้ยาก เพราะมัวแต่มีเรื่องราวที่ปรุงแต่งมากมาย คุณลองตัดความคิดปรุงแต่งเหล่านี้ลง ตัดออกให้คุณอยู่แต่กับปัจจุบัน ขณะนั้นคุณทำอะไรอยู่ ให้คุณจดจ่ออยู่กับเรื่องนั้น อย่าคิดฟุ้งซ่าน อย่าคิดปรุงแต่ง อย่าคิดว่าอดีตที่ผ่านมาทำไมฉันทำแบบนี้ อย่าคิดว่าอนาคตข้างหน้าฉันจะเป็นแบบไหน ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ปล่อยวาง ไม่ว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด แต่คุณต้องฝึกที่จะอยู่กับปัจจุบันให้ได้ แล้วคุณจะมีสติ มีสมาธิในการสร้างชีวิตของคุณได้มากขึ้น ข้อที่ 5 เลิกหาข้ออ้าง มันเป็นหนึ่งในมารร้ายเลยทีเดียวที่จะทำให้คุณพ่ายแพ้ เป็นหนึ่งในมารร้ายที่จะทำให้ชีวิตของคุณล้มเหลว เพราะว่าข้ออ้างจะทำให้คุณไม่ลงมือทำอะไรเลย ยามที่คุณตั้งใจ คุณจะมีสารพัดสิ่งผุดขึ้นมาในหัวของคุณ คุณก็จะสะดุดและคุณก็จะหยุดเพื่อที่จะไม่ทำสิ่งนั้น อย่าให้ข้ออ้างเหล่านี้หลุดออกมาจากความคิดของคุณเป็นอันขาด ตัดสินใจคิดแล้วลงมือทำ เดี๋ยวคุณจะอ้างทันทีว่าฉันไม่มีเวลา โอ๊ยวันนี้ฉันเหนื่อยเกินไป โอ๊ยวันนี้มันยากฉันยังไม่อยากทำ โอ๊ยตอนนี้ฉันยังต้องทำอย่างอื่น โอ๊ยขอนอนก่อนได้ไหม ตอนนี้อากาศกำลังเย็นสบาย ฉันอยากจะนอนซุกอยู่ใต้ผ้าห่มอุ่นๆ ข้ออ้างมันมีเยอะแยะมากมายค่ะ ถ้าคุณเลือกที่จะเป็นฝ่ายแพ้ ล้มเหลว คุณก็จะเป็นแบบเดิมไปตลอด แต่ถ้าคุณจะพลิกชีวิตจริงๆ เปลี่ยนตัวเองลุกขึ้นมาจับดาบสู้สักครั้ง ไม่ได้จะชวนให้คุณไปออกรบที่ไหนนะคะ เปรียบเทียบให้ฟังว่า ลองสักตั้งกับชีวิต คุณจะทำมันไม่ได้จริงๆหรอ อย่างน้อยคุณจะได้รู้ว่าคุณเก่งกว่าที่คุณคิด ข้อที่ 6 เลิกบ่น การบ่นไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น คุณเห็นไหมคะ คนที่ชอบจู้จี้ขี้บ่นน่ารำคาญ บางครั้งก็จับกลุ่มนินทาชาวบ้าน พฤติกรรมเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่มีใครชอบ แม้แต่เราเองเราก็ไม่ชอบ ดังนั้นหมั่นสังเกตตัวเอง ว่าเราเผลอทำนิสัยของคนที่เราไม่ชอบหรือเปล่า ถ้าเคยทำเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่คุณต้องค่อยๆลด ละ เลิก แล้วในที่สุดคุณจะโฟกัสแต่สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข โฟกัสแต่ความคิดในด้านดีๆ และถ้าคุณฝึกตัวเองไปเรื่อยๆ คุณจะบ่นน้อยลง และเมื่อคุณไม่ค่อยบ่น ชีวิตของคุณก็จะมีความสุขมากขึ้น นอกจากนั้นคนรอบข้างของคุณก็จะมีความสุขที่ได้อยู่ใกล้คุณด้วย ข้อที่ 7 ลดการเล่นมือถือ ลดการเสพสื่อโซเชียลลงบ้าง ไม่แปลกถ้าคุณจะใช้มือถือเพราะปัจจุบันโลกนี้ทุกคนต้องใช้ ยิ่งคุณใช้ในการฟังพอดแคสต์ ใช้ในการหาความรู้ ใช้ในการทำคลิปสร้างรายได้ ใช้ในสิ่งที่มันสร้างสรรค์ มันเกิดประโยชน์ทั้งสิ้นค่ะ แต่ความหมายของการลดละเล่นมือถือที่ครูเก๋พูดถึง หมายถึงบางคนท่องอยู่ในโลกโซเชียลนานจนเกินไป อาจจะเป็นการดูซีรีส์ อาจจะเป็นการไถฟีดดูที่เขาไลฟ์สดขายของ อาจจะเป็นการดูในสิ่งที่ไร้สาระ การที่คุณจมปลักอยู่แบบนั้น มันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นได้ยังไงคะ เวลาดูซีรีส์มันอาจจะมีความสุขสนุกสนานเพลิดเพลิน แต่ก็ให้มันพอเหมาะพอควร บางคนจมอยู่แบบนั้น กว่าจะจบแต่ละซีซั่นใช้เวลาเป็นวันๆ แล้วมันกินเวลาของคุณ 1 ชั่วโมงต่อวัน 2 ชั่วโมงต่อวัน 5 ชั่วโมงต่อวัน มันก็จะดูเกินไปหน่อย ดังนั้นถ้าจะดูคลายเครียด ถ้าจะผ่อนคลายบ้าง ก็จัดสรรเวลาให้เหมาะสม รับรองค่ะ คุณจะได้เวลาคืนมาในการที่คุณจะทำในสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้อย่างมากมายเลยค่ะ ข้อที่ 8 สนใจสิ่งรอบข้าง นานแค่ไหนแล้วที่คุณไม่ได้เงยหน้าสังเกตดูคนรอบข้าง ดูต้นไม้ริมรั้ว ดูดอกไม้ริมทาง ฟังเสียงนกกระจาบร้อง ดูน้องหมาน้องแมวข้างถนน แม้กระทั่งจิ้งจกที่รอทักคุณก่อนออกจากบ้าน ฟังดูมันเป็นสิ่งธรรมชาติที่อยู่รอบตัว บางคนไม่ได้สังเกตเลยด้วยซ้ำ ดอกไม้ต้นที่คุณเคยขับรถผ่านทุกวัน ช่วงนี้มันอาจจะกำลังออกดอกสวยงามก็เป็นได้ ทีนี้คุณลองสังเกตนะคะ ว่าคุณลืมที่จะมองหาความสุขเล็กๆรอบตัวไปนานแค่ไหนแล้ว ลองกลับมาย้อนมองสิ่งเหล่านี้ เพราะในแต่ละวันชีวิตที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย มันจะทำให้คุณลืมว่าจริงๆแล้วความสุขมันง่าย และมันอยู่รอบตัวคุณนั่นแหละค่ะ ลองหันกลับมาใช้ชีวิตในสิ่งที่มีความสุขกับเรื่องเล็กๆนะคะ ข้อที่ 9 เลิกขี้เกียจ ความขี้เกียจไม่เคยมีผลดี นอกจากจะทำให้คุณทำอะไรไม่สำเร็จแล้ว ยังส่งผลเสียต่อสุขภาพและจิตใจของคุณ รวมทั้งคนรอบข้างด้วย ลุกขึ้นมาปัดฝุ่นไล่ความขี้เกียจออกจากตัวเองได้แล้วนะคะ หาสาเหตุว่าอะไรทำให้คุณขี้เกียจ แล้วกำจัดมันออกไปซะ เมื่อใดก็ตามที่คุณได้รู้สึกว่าคุณได้ทำในสิ่งที่คุณภูมิใจ คุณได้มอบรางวัลที่ยิ่งใหญ่ให้กับตัวเองแล้วค่ะ จงผลักดันตัวเองให้สามารถเอาชนะความขี้เกียจไปได้เรื่อยๆ คนที่เขารวย คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาไม่ได้อยากทำทุกอย่างหรอกค่ะ แต่เขาต้องทำ ทั้งๆที่เขาไม่อยากทำ บางทีเขาก็ขี้เกียจ บางทีเขาก็กลัว แต่เขาก็ทำทั้งๆที่กลัวและทั้งๆที่ขี้เกียจนั่นแหละค่ะ เขาเลยกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ข้อที่ 10 ฝึกที่จะเป็นผู้ให้ ถ้าคนทุกคนบนโลกนี้คอยแต่จะตักตวง เอาเปรียบ และไม่เคยที่จะมองโลกให้เป็นผู้ให้บ้าง โลกนี้จะน่าอยู่ได้ยังไงกันคะ ให้คุณเปลี่ยนมุมมองเป็นผู้ให้ผู้อื่นบ้าง อาจจะให้ในเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่นมอบรอยยิ้มให้คนรอบข้าง แบ่งปันขนม ช่วยคนตาบอดข้ามถนน จอดรถให้คนอื่นข้าม เปิดประตูให้คนที่เดินตามมาทีหลังเรา เสียสละให้เด็กนั่ง ขึ้นรถดูแลคนแก่หรือคนมีครรภ์ บริจาคโลหิต ให้เสื้อผ้าสิ่งของ ช่วยในสิ่งที่คุณช่วยได้และตัวคุณเองไม่เดือดร้อน จะเห็นว่าที่ครูเก๋ยกตัวอย่างมาเป็นเรื่องเล็กน้อยทั้งสิ้น และเพราะมันเล็กน้อยนี่แหละค่ะ ก็เลยให้หลายคนมองข้าม ทุกคนคะ จงทำสิ่งเล็กน้อยให้เป็นนิสัย โลกนี้จะน่าอยู่มากขึ้น แม้คุณทำแล้วจะมีใครเห็นหรือไม่มีใครเห็น แต่ใจของคุณนั่นแหละค่ะที่เป็นสุข เป็นสุขกับการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ยิ่งเราเป็นผู้ให้มากเท่าไหร่ สิ่งดีๆย่อมกลับมาที่เราเสมอค่ะ ครูเก๋เองโชคดีมากๆที่มีโอกาสได้ทำช่อง YouTube ได้แบ่งปันสิ่งดีๆ ได้แบ่งปันแรงบันดาลใจและกับความรู้ให้กับทุกๆคน มีความสุขทุกครั้งที่มีคนมาคอมเมนต์ใต้คลิป ว่าได้แรงบันดาลใจ ได้ความรู้ หรือมาขอบคุณ แค่พูดครูเก๋ก็รู้สึกว่า มันตื้นตันค่ะทุกคน ครูเก๋ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าคนเราเติบโตขึ้นมาเพื่อจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในทุกวัน เราทุกคนกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองได้ อย่าล้มเลิก อย่าทิ้งความฝัน คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้สำเร็จ สิ่งที่คุณทำได้ในเมื่อวานไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้คุณจะทำมันไม่ได้ คุณต้องให้กำลังใจตัวเอง สู้กับมันสักตั้ง แล้วชัยชนะในการเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ที่แตกต่าง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ มันจะเกิดขึ้น และคุณจะพลิกชีวิตของคุณได้แน่นอนค่ะ เริ่มตั้งแต่ต้นปี เริ่มไปด้วยกันนะคะ ครูเก๋เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเสมอค่ะ ขอบคุณที่ชื่นชอบและติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน สวัสดีค่ะ